วันนี้เซลแนนนะคะพาทุกคนมาพบกับตัวรุ่น X Series นะคะ ตัวยกสูงปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ คันด้านหลังของแนนนะคะ เป็นตัว X Series โฉมใหม่ล่าสุดสดๆ ใหม่ๆเลยจ้า สีดำนะคะ ซึ่งปี สองพันยี่สิบสี่ X Series ของเราจะมีเหลือแค่ สอง สีเท่านั้นค่ะ จะเป็นสีขาวมุก แล้วก็จะเป็นสีดำนะคะ สองตัวนี้นะคะ ราคาแตกต่างกันค่ะ ราคาตัวด้านหลังของแนนเป็นสีดำจะอยู่ที่ เก้าแสนแปดหมื่นสองพัน บาทนะคะ ถ้าเป็นขาวมุกเราบวกค่าสีไปอีก เจ็ดพัน เดี๋ยวมาดูตัวรถกันค่ะ คันนี้นะคะลูกค้าเห็นโฉมด้านหน้าไหมคะ ตัวนี้ X Series เอกลักษณ์ของเขาจะเป็นโลโก้สีแดงค่ะ Isuzu สีแดงพร้อมลวดลายสติกเกอร์นะคะ ที่บ่งบอกเอกลักษณ์ของตัวเฉพาะรุ่นเลย ตัวนี้เป็นดีไซน์ของ อ่า X Series ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ออกแบบแนวสไตล์ญี่ปุ่น ดอกไม้ญี่ปุ่นนะคะ มิอุระดีไซน์ พร้อมตัวกระจังหน้านะคะ ที่ดูดุดันเลย ก็จะเป็นตัวสีดำสลับกับสีแดงนะคะ ตัดกับโลโก้ด้วยเนาะ ตัวไฟนะคะก็จะเหมือนโฉมตัว Highlander ปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ทั่วไปเลย มีไฟตัดหมอกให้ แล้วก็ตัวลายตัวล้อแม็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นขอบ สิบแปด นะคะ เป็นเกรดของรุ่นเหมือนตัว Z เลยค่ะทุกคน แต่ว่าแตกต่างกันที่โลโก้ Isuzu ที่ตัวแม็กนะคะ ก็จะเป็นตัวสีแดงแบบนี้ค่ะ ลวดลายของตัวแม็กก็จะเป็นสีดำเนาะ ยางก็จะดูใหญ่ดูหนาเลย สองหกห้า เนาะ แล้วก็มีเอกลักษณ์นะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นตัวโลโก้ที่ติดมากับตัวรถเลยนะคะ ไม่ใช่ตัวสติกเกอร์นะ ตัวนี้นะคะจะมีตัว roll bar นะคะ ที่ติดมาจากตัวโรงงานเลยค่ะ ออกแบบดีไซน์นะคะ สีดำเงากับดำด้านนะคะ สลับกันเล่นเป็นสี two-tone พร้อมตัวกระบะ liner นะคะ ที่ติดมาตั้งแต่ตัวโรงงานเลย มีการรับประกันนะคะ จากศูนย์ Isuzu ตรีเพชรของเราเลยค่ะ ส่วนฝาท้ายด้านหลังนะคะ ตัวที่จับตัวนี้ก็จะมีตัวกล้องที่ติดมากับตัวรถนะคะ เป็นกล้องขณะถอยจอดนะคะ หรือว่าขณะมองหลังเนาะ พร้อมตัวสติกเกอร์นะคะ ลักษณะเอกลักษณ์ของตัว X Series มีสัญลักษณ์นะคะ โลโก้ X Series พร้อมตัว ตัวหนังสือสีแดงด้านฝั่งขวามือเนาะ พร้อมตัวไฟท้ายนะคะ เป็น แอล อี ดี ค่ะ Triple Amber แอล อี ดี นะคะ เป็นสามกรอบแบบนี้เลยค่ะ สามชั้นเนาะที่ทุกคนเห็นได้ชัดเลย พร้อมตัวไฟเบรกที่อยู่ด้านบนนะคะ ตัวนี้ก็จะมีกันชนที่ติดมากับตัวรถด้วยเนาะ เกรดของตัว อ่า X Series นะคะ เขาก็จะเป็นเกรดรุ่นเดียวกันกับตัว Z Highlander ภายในของเขาก็อาจะเหมือนคล้ายกันหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Paddle Shift เนาะ จากความเร็วของรถลูกค้าเอง หรือว่าจะเป็นตัวแอร์ด้านหลังนะคะ แล้วก็มีปุ่ม Push Start มาให้อยู่ในรุ่น X Series เลย แตกต่างจากตัว Z ก็คือตัว Z จะเป็นอย่างเป็นกุญแจไขเนาะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันจ้ะ ตัวเบาะนะคะ ออกแบบลวดลายใหม่เลยค่ะ แล้วก็พร้อมตัวสัญลักษณ์รูปตัว X นะคะ ที่เป็นด้ายสีแดงเนาะ อันนี้ก็มีตัวรูระบายที่เป็น การออกแบบลวดลายเบาะของ X Series ค่ะ มีตัวปรับสูงต่ำนะคะ อยู่ด้านข้างของตัวเบาะที่นั่งด้วย อันนี้ปรับเอน แล้วก็ตัวคันนี้นะคะจะเป็น Push Start นะคะ มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา แล้วก็เกียร์ออโต้เนาะ ปรับหมุนแอร์ยังเป็น manual นะคะ
สำหรับเกียร์ออโต้ของ X Series ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ใส่ Paddle Shift มาให้ค่ะ เฉพาะรุ่นเกียร์ออโต้เท่านั้นนะคะทุกคนพิเศษมากเลย
X Series นะคะ เป็นเอกลักษณ์พิเศษเลยค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะก็จะเป็นโทนแดงนะคะ แดงดำสลับกันไม่ว่าจะเป็นข้างนอก ด้านในตัวเบาะนะคะ แถมมาหน้าจอด้วย อันนี้ก็เป็นสีแดงสามารถปรับดูทิศทางนะคะ องศาของตัวรถเนาะ เปิดปิดนะคะ เปิดปิดแล้วก็ตัวปรับเบาเสียงลดเสียงเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวควบคุมของตัวรถสามารถตั้งค่าตัวรถได้ที่หน้าจอเลยค่ะทุกคน สะดวกง่ายมากเลยค่ะ ส่วนหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะคะ ตัวหน้าจอหลังพวงมาลัยตัวนี้นะคะ ออกแบบดูสปอร์ตเลยค่ะทุกคน พร้อมตัวโลโก้ตัว X นะคะ ที่เพิ่มเติมมาให้อยู่ตรงเกจวัดความร้อนกับเกจน้ำมันเนาะ ด้านขวามือ แล้วก็ตัวด้านซ้ายมือตัวนู้นก็จะมีขีดสีแดงๆอันเนี้ยเพิ่มเติมขึ้นมาให้เนาะ แล้วก็จะมีหน้าจอดิจิตอลนะคะ แบบบอกเลขแล้วก็แบบเข็มดิจิตอลเลยค่ะทุกคนชอบแบบไหนก็ลองเลือกกันเนาะ ว่าจะชอบแบบ X Series แบบคันนี้หรือว่า Highlander นะคะ คันนี้นะคะมีให้ลูกค้าเลือก สอง สีด้วยกันค่ะ สีดำแล้วก็สีขาวมุกนะคะ สามารถดาวน์เริ่มต้นได้ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่งสูงสุดได้ที่ เจ็ด ปีค่ะทุกคน หรือว่าลูกค้านะคะอยากแต่งตัวล้อแม็กสวยๆ ออกจากศูนย์ของเซลแนนนะคะ แนนก็มีจัดโปรโมชั่นออกจากศูนย์ของแนนเลยค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวแนนฝากช่องทางการติดตามนะคะ อยู่ด้านล่างเนาะ ลูกค้าท่านใดสนใจหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมอยากปรึกษาการออกรถหรือว่าอาชีพรายได้ของลูกค้านะคะอ่ะทักมาหาแนนได้เลยวันนี้แนนขอตัวแล้วค่ะ